สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการนะครับที่จะมีการอัปเดตนะครับข่าวสารข้อมูลราคาพระเครื่องนะครับที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับทางทีมงานเราเนี่ยได้ทำการรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็เอามาปรับนะครับเป็นราคากลางที่มีการเช่าหาณปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับรูปหล่อโบราณพิมพ์หน้าลิงหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับรายการต่อไปครับเหรียญบาทน้ำมนต์พิมพ์ใหญ่100 ปีนะครับปี 2542 เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะครับบล็อกสอขีดนะครับปี 2538 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับสมเด็จทรงกลวยตื้นนะครับหลวงปู่ปั้นวัดสะพานสูงนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระชัยไพลีพินาศ84 วัดบวรนะครับปี 2535 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งปรมาท่านเจ้าคุณเจียวัดโพปี 2498 นะครับเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระชัยวัฒน์ชินบัญชรมหาเศรษฐี 91 นะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเป็นชุดทองคำนะครับปี 2557 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งยานวิมลนะครับอาจารย์ติ๋วนะครับวัดมณีชนละขันธ์นะครับปี 2553 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหยดน้ำสมเด็จโตวัดระฆัง118 ปีนะครับปี 2533 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพระพุทธชินราชนะครับพปลรุ่นปฏิสังขรณ์นะครับปี 2534 เนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหลักหมื่นกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเราเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลมานะครับไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆบ้างหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมนะครับหากเพื่อนๆอยากรู้พระหลวงพ่ออะไรราคาเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับนะถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับและ Subscribe นะครับ YouTube และ Facebook พระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆกันไปก่อนครับสวัสดีครับ